ป้องกันเชื้อดื้อยา ภัยเงียบใกล้ตัว
สวัสดีครับ ผมนายยุทธพงศ์ขวัญชื้น นักวิชาการสาธารณสุขเชี่ยวชาญ ด้านส่งเสริมพัฒนาครับ
เชื้อดื้อยาคืออะไรและอันตรายต่อร่างกายอย่างไรบ้าง
เชื้อดื้อยาหมายถึงการที่เชื้อโรคมีความสามารถในการพัฒนาหรือว่าปรับตัวเองให้มีความต้านทานต่อยาที่ใช้รักษานะครับ เพราะฉะนั้นการที่เราใช้ยารักษาโรคเข้าไป ก็อาจจะมีประสิทธิผลน้อยลง ก็คือ หากรักษาได้ 100% อาจจะลดเหลือ 70% 50% 30% จนไม่สามารถรักษาโรคนั้นๆได้นะครับ หรือว่าจำเป็นจะต้องเปลี่ยนยาที่มี จำนวนหรือว่าประสิทธิผลเพิ่มมากยิ่งขึ้น ซึ่งอาจจะเพิ่มเรื่อยๆ ก็อาจจะเป็นผลให้ไม่สามารถรักษาโรคเหล่านั้นให้หายขาดได้นะครับ ก็เรียกว่า เชื้อนั้นเป็นเชื้อดื้อยาครับ
สาเหตุของเชื้อดื้อยาเกิดจากอะไร
สาเหตุของ การเกิดเชื้อดื้อยาก็คือการที่เรามีพฤติกรรมในการใช้ยาที่ เกินความจำเป็นนะครับ หรือว่าที่เรียกว่าใช้ยาพร่ำเพรื่อนะครับใช้ยาปฏิชีวนะ หรือว่ายาฆ่าเชื้อนะครับ ในบางโรคที่ไม่จำเป็นต้องใช้นะครับ การใช้ยาพวกนี้นะครับทำให้ เชื้อโรคได้รู้จักกับตัวยานะครับ แล้วก็พัฒนาตัวเองขึ้นมานะครับ อีกส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของการที่เราได้ใช้ยาปฏิชีวนะตามที่หมอสั่ง แต่ว่า กินไม่ครบตามเวลานะครับ กิน ไม่ถูกต้องนะครับ ก็อาจจะทำให้เชื้อโรคนั้นสามารถ พัฒนาตัวเองแล้วก็ปรับตัวเองเป็นเชื้อดื้อยาได้
วิธีป้องกันหรือควบคุมการแพร่กระจายของเชื้อดื้อยาสามารถทำอย่างไร
วิธีการป้องกันเชื้อดื้อยานะครับ 1 ก็คือเราไม่ควรจะไปซื้อยาปฏิชีวนะมากินเองนะครับ หากเจ็บป่วยก็ต้องไปรักษา พบแพทย์นะครับ ให้แพทย์จ่ายยา มา แล้วก็การที่เมื่อแพทย์ รักษาโดยจ่ายยาปฏิชีวนะมาแล้วเนี่ย เราก็ควรจะต้องกินให้ครบโดสนะครับ หรือว่าครบตามขนาดหรือจำนวนที่แพทย์สั่งนะครับ 2 ก็คือโรคบางโรคเนี่ย ไม่มีความจำเป็นนะครับในการที่จะใช้ยาปฏิชีวนะนะครับ เช่นโรคที่เกิดจากเชื้อไวรัสนะครับ เป็นไข้ไอเจ็บคอ ท้องเสียหรือว่ามีบาดแผลต่างๆนะครับ อันนี้ไม่จำเป็นต้องใช้ยาปฏิชีวนะ เพราะว่ายาปฏิชีวนะนั้นจะไปฆ่าเชื้อแบคทีเรียนะครับ เพราะฉะนั้น เราก็จึงควร จะหลีกเลี่ยงนะครับในการที่จะเอาไป หาซื้อยาปฏิชีวนะมาใช้กับโรคพวกนี้นะครับข้อ3คือถ้าเราใช้ยาปฏิชีวนะอยู่นะครับแล้วก็โรคยังไม่หายหากไปรับการรักษากับแพทย์นะครับก็ควรจะแจ้งแพทย์ด้วยว่าเราใช้ยาปฏิชีวนะอะไรมาบ้างนะครับเพื่อที่จะให้แพทย์นั้นได้ รู้ว่า ประวัติการรักษาการใช้ยาปฏิชีวนะของเราเป็นอย่างไรแพทย์จะได้ จ่ายยาให้อย่างถูกต้องนะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับก็คือเรื่องของการดูแลรักษาสุขภาพของตัวเราเองนะครับเพื่อไม่ให้เกิดการเจ็บป่วยนะครับด้วยการสร้างภูมิต้านทานของร่างกายนะครับทานอาหารที่มีประโยชน์นะครับออกกำลังกายแล้วพักผ่อนให้เพียงพอ และการป้องกันไม่ให้เกิดโรคภัยไข้เจ็บนะครับป้องกันตัวเองไม่ให้ติดเชื้อโรคนะครับก็คือเรื่อง การล้างมือบ่อยๆนะครับการสวมหน้ากากอนามัยอย่างนี้เป็นต้นนะครับก็จะ เราจะได้ไม่ต้องใช้ยาปฏิชีวนะในการรักษาพยาบาลก็จะเป็นทางหนึ่งนะครับในการที่จะช่วยป้องกันเชื้อดื้อยาได้นะครับทุกคนสามารถ ป้องกันเชื้อดื้อยานะครับด้วยการปฏิบัติตัวต่างๆนะครับตามที่กล่าวมาร่วมด้วยช่วยกันในการป้องกันเชื้อดื้อยาครับ